คุยหลังเกมกับ Friendsport ครับ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆไปคุยหลังเกม ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่า คู่นี้ครับจบ เก้าสิบ นาที ผลคือเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับได้ประตูออกนำก่อนจากอองโตนี่มาร์เซียลในนาทีที่ สี่สิบสาม ก่อนที่แอนดรอส ทาวเซนครับจะยิงประตูตีเสมอให้กับเอเวอร์ตันในนาทีที่ หกสิบห้า นะครับ วันนี้เรามีประเด็นหลายๆอย่างเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับทั้งเรื่องการจัดตัวผู้เล่น การเปลี่ยนตัวสำรอง หรือแม้กระทั่งการแก้เกมของ OleGunnarSolskjaer นะครับ เอาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก การจัดตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เกมนี้มี เพื่อนๆหลายคนนะครับ ค่อนข้างเขาบอกว่าตั้งคำถาม ตั้งเครื่องหมายคำถามกับ OleGunnarSolskjaer ว่า ทำไมถึง drop คริสเตียโน่ โรนัลโด้เป็นตัวสำรอง นะครับ เกมนี้ถามว่าคาวานี่กับโรนัลโดมันสามารถสลับกันลงได้สำหรับผมนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าโอเคใครก็ได้ โดก็ได้ คาวานี่ก็ได้ เพราะว่าจริงๆคือโรนัลโดอายุ สามสิบหก แล้วครับ จะให้ลงตัวจริงทุกแมตช์นะมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่หนึ่งคนที่น่าแปลกใจสำหรับผมนะครับ ก็คืออองโตนี่มาร์เซียล ก่อนที่เขาจะยิงประตูนะฮะ อันนี้อันนี้ผมพูดเฉพาะก่อนที่เราเห็น สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงก่อน เพราะอะไรอองโตนี่มาร์เซียลนะครับในฤดูกาลนี้ยัง ยังถือว่าฟอร์มเนี่ยไม่ดี แล้วในทีมตอนนี้ มีคนที่เล่นดีกว่าอย่าง เจสซี่ลินการ์ด รอรอโอกาสลงสนามอยู่ ถ้าจะบอกว่า rotation น่ะผมว่าลินการ์ดน่าจะได้โอกาสก่อนอองโตนี่มาร์เซียล นะครับ แล้วเมสันกรีนวูดช่วงหลังเนี่ยสักแมตช์สองแมตช์หลังเนี่ยกรีนวูดเริ่มฟอร์ม drop ลงไป ไม่ยิงประตูไม่ assist ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเทคเทคนิคของผู้จัดการทีมหรือเปล่า หรือว่าด้วยตำแหน่งตัวผู้เล่นที่เขาจัดลงมา ที่เห็นเห็นเลยเนี่ย สองสามแมตช์เนี้ยกรีนวูดฝืนเลี้ยงมากจนเกินไป แล้วทำให้ทีมเสียบอล คือฝืนฝืนเลี้ยงหลายๆจังหวะ เปิดก็ไม่ดีจ่ายเข้าไปข้างในก็ไม่สวย อะไรอย่างเงี้ยจ่ายขาดขาดเกินเกินทำให้ทีมเสียประโยชน์หลายๆครั้งในเกมบุก กรีนวูด drop ลงไป จริงๆเกมเนี้ยถ้าถามผมว่า ถ้าจะให้มาร์เซียลลงลงทางฝั่งซ้ายเนี่ยกรีนวูดไม่ควรลงครับ ควรจะให้ซันโชลงฝั่งขวา และเอาคาวานี่เป็นหน้าเป้าก็ได้นะครับ แต่ในเมื่ออ่ะโอเคจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมาอย่างนี้ก็ต้องโอเคกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เพราะถือว่าแมนยูก็เคยใช้ชุดนี้เล่นมายกเว้นราฟาเอลวาราน ถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นแม็กควายลินเดเลิฟวันวิสก้าลุคชอเดเคอาร์แม็กทอมเฟสกรีนวูดนะครับบูโน่ มาเซียลคาวานี่อะไรเงี้ยก็ก็เคยเล่นชุดนี้มา แต่ปีเนี้ย ก็ผสมผสานขึ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มี เด เค อาร์ มีวารานนะครับแม็กควายบาดเจ็บอยู่ก็ต้องเป็นลินเดเลิฟลงแทน แบ็กซ้ายขวานะครับก็เป็นลุคชอกับอารอนวันบิซาก้า มิดฟิลด์คู่กลางครับ OleGunnarSolskjaer ก็ยังใช้ คู่หู คู่ฮาอย่างสกอตแม็กโทมิเนกับเฟส ก็เป็นที่น่าสงสารสำหรับดอนนี่ฟันเดเบกอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าจะ rotation ผู้เล่นเนี่ย เขาก็ไม่ถูกส่งลงเลย เพราะเฟสก็ยังได้ลงก่อน นะครับ ถึงจะบอกว่า อ้าว ก็เฟสไม่ได้ลงใน ยู ซี แอล ลงแค่ช่วงท้ายๆก็ยังมีแรงอยู่ แต่สกอตแม็กโทมิเน่ก็ก็เล่นมาเต็มเกมทำไมไม่ rotation ตัวนี้ หรืออย่างไร หรือเนมันยามาติดก็ควรจะได้ลงไหมหรือหรืออย่างไร อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ว่าทุกคนก็อาจจะบอก อ้าว ก็เกมมันเสมอไปแล้วถึงพูดได้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะอันเนี้ยมันเป็นการจัดตัวในมุมของผมว่าถ้าจะ rotation นะครับ โรนัลโดไม่ลงไม่เป็นไร เพราะคาวานี่ผมถือว่า world class เท่ากัน ความเร็วอาจจะไม่เท่าพี่โดครับ แต่ว่ามีลูกทีเด็ดทีขาดในการยิงประตู นะครับ ทีนี้เรามาดูของทางเอเวอร์ตันกันบ้าง เอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่าขาดอาวุธหนักไปเยอะอยู่ทีเดียว เพราะไม่มีโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับ ไม่มีริชาริซอน นะครับ ไม่มีชิมุสโคแมน ทำให้เกมบุกของของเอเวอร์ตันเนี่ยขาดไปเยอะเลย เกมนี้เอเวอร์ตันน่ะผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เซนเตอร์เป็นไมเคิลคีนกับเยรี่มิน่า แบ็กสองข้างเป็นเบนกอตฟี่กับลูก้าดีนนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยเป็นอับดุลไลดูกูเล่กับอัลลัน จริงๆ ถ้าถามผมนะผมชอบดูกูเล่มากๆ เพราะผมว่าดูกูเล่เนี่ยแข็งแกร่ง ถ้าถามว่าอยากได้ไหมเนี่ยผมเอามาแทนเฟสเนี่ยผมชอบเลย แต่ก็เป็นของเอเวอร์ตันเขานะครับ แล้วก็ปีกสองข้างก็เป็นแอนดรอสทาวเซนกับแอนโทนีกอร์ดอน ผู้เล่นในแนวรุกสองคนก็เป็นโซโลมอนลอนดอนกับเดมาไลเกนะครับ ทีนี้เรามาดูในรูปเกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบห้านาทีแรกทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่า ต่อเกมรุกเร็วขึ้นบีบ pressing ไวอะไรอย่างเงี้ยครับทำได้ดีทำได้ดีเลย แต่ สิบห้า นาทีแรกพอทำประตูขึ้นนำไม่ได้ แมนยูก็เหมือนกับเริ่มถอนคันเร่งจากเกมบุกออกมานะครับพอถอนคันเร่งออกจากเกมบุกออกมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเอเวอร์ตันจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้น แต่ทุกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนคันเร่งออกจากเกมบุก เวลาให้เอเวอร์ตันบุกขึ้นมากลายเป็นว่าเขาบุกแล้วได้เสียวกว่าครับเหมือนเกมกับบียาร์เรลถ้าใครได้ดูก็เมื่อกลางสัปดาห์ แมนยูกดได้ประมาณห้านาทีครับหลังจากนั้นบียาร์เรลได้บุกสวนกลับมาแต่ทุกครั้งที่บียาร์เรลได้บุกสวนกลับมา เด เค อาร์ ต้องปัดทุกลูกเลยครับ แต่โอเค คุณภาพตัวผู้เล่นของเอเวอร์ตันในชุดนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดี มาก เด เค อาร์ ก็อาจจะปัดบ้างไม่ปัดบ้างกองหลังบล็อกทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถึงขั้นขนาดเลวร้ายเสียประตูนะครับ จน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาได้ประตูในช่วงนาทีที่ สี่สิบสาม จากอองโทนี่มาร์เซียล จังหวะนี้ก็ต้องให้เครดิตผมถือว่าทำชิ่งกันได้สวยงามมากนะครับ หลุดขึ้นไปเนี่ยแล้วบรูโน่เนี่ยจ่ายเนี่ยน้ำหนักแบบ ถ้าแรงแรงกว่านี้อีกนิดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยิงเลยต้องต้องแต่งตัวก่อนหรืออาจจะเบาอีกนิดก็จะโดนสกัดก่อนลูกนี้ก็ถือว่าให้น้ำหนักแบบพอดีพอดีเป๊ะ วิ่งเข้ามายิงตูมหายเข้าไปได้เลย ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าได้ประตูในช่วง prime time ครับในช่วงห้านาทีก่อนหมดเวลาครึ่งแรก เพราะว่าคุณจะลงมาเล่นครึ่งหลังด้วยความสบายใจขึ้น นะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวในครึ่งแรกได้ดีเพราะได้ประตูขึ้นนำ นะครับ พอพักครึ่งไปเนี่ยผมก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวนู่นนี่นั่นก็กลับมาเนี่ยเรียนตามตรงว่ากลับมาเนี่ยมาดูเกมในครึ่งหลังเนี่ยก็นาทีประมาณหกสิบแล้ว สิ่งที่ตกใจอันดับแรกเลยคือ OleGunnarSolskjaer เปลี่ยนตัวผู้เล่นเร็ว ถามว่าทำไมผมถึงตกใจบางคนก็บอกอ้าวก็เป็นเรื่องปกตินี่ผู้จัดการทีมแก้เกมไวนู่นนี่นั่น แต่ไม่ใช่วิสัยของ OleGunnarSolskjaer ครับ OleGunnarSolskjaer ถ้าใครที่เป็นแฟนแมนยูจะรู้ได้ครับว่าโซชาเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างน้อยๆนะครับ เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบลงไปเท่านั้นครับเขาถึงจะเปลี่ยนตัว ในกรณีนะครับที่ทีมเสมออยู่ ไม่ได้แพ้นะครับไม่ได้ตามหลังอยู่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวประมาณนั้นหรือตามหลังนะครับเขาจะเปลี่ยนนู่นนะครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบ มาปีเวลาให้แก้เกมประมาณสิบนาที งงครับว่าแบบพอมาเห็นตัวผู้เล่นอย่างนี้ผมก็งงว่าเอ้าทำไมเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยเพราะพอมามาเห็นในเกมประมาณสักหกสิบกว่าก่อนที่จะเสียประตูนะครับ มีเจดอนซานโชลงมาแทนองทินแม็กซิยาลนะครับมีคริสเตียโน่ โรนัลโดคริสเตียโน่ โรนัลโดครับลงมาแทนเอดิสันคาวานี่ ผมก็นั่งงงๆเอ๊ะเจ็บเหรอหรืออะไรยังไงผมก็พอบอลจบก็มานั่งเช็คอ้าวไม่เจ็บนี่เปลี่ยนตัวออกเลย ก็มีเครื่องถามในใจเล็กๆและเครื่องหมายคำถามในใจแล้วว่าเอ๊ะ เปลี่ยนเร็วเว้ยแปลกๆ แต่คิดในมุมที่ดีตอนแรกก่อนว่าเอออาจจะอยากได้ประตูที่สองเลยส่งอาวุธหนักลงมา แต่ก็มีขัดเล็กๆอันนี้ผมเสริมนิดนึงก่อนว่า ในความรู้สึกของผมอ่ะคือมันไม่มันไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนขนาดนั้นเพราะว่านาทีที่ห้าสิบเจ็ด มันยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง จริงๆถ้าคุณบอกว่าคุณจะรอบทบี้ บี้เขาเนี่ย ถ้าช่วงท้อๆเนี่ยครับสัก ยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีสุดท้ายค่อยส่งลงก็ได้ก็คือสักช่วงประมาณนาทีที่เจ็ดสิบลงไปอะครับส่งลงไปก็ก็ไม่ก็ไม่แย่ แต่อ่ะโอเคไม่ไม่เป็นไรก็ในเมื่อมันเสียประตูก่อน แต่อย่างที่บอกครับพอมันมันเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปสองเนี่ย มันเลยทำให้การแก้เกมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันเหลือแค่คนเดียวผมไม่แน่ใจว่า OleGunnarSolskjaer คิดว่าเป็นเกม ยู ซี แอล หรือเปล่าก็คิดว่าเปลี่ยนได้ สี่ห้า ตัวหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนก่อนสอง ทีเนี้ยพอมันพลาดเนี่ย มันกลายเป็นว่าคุณใช้ เกมรุกไปแล้วสองเนี่ย คนสุดท้ายที่เปลี่ยนลงมาคือพอป็อกบาลงมาแทนเฟร็ดในนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ย เอ่อเหมือนเหมือนโยนความกดดันไปให้ป็อกบานะครับว่าแบบลงมาแล้วต้องเปลี่ยนเกมให้ได้ต้องทำให้ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่จริงๆเขาเป็นกองกลางแต่ว่า มันก็มันก็ได้รับการคาดหวังนะครับ แต่ถ้าถามผมใครผิดก็ก็ต้องโทษโซชาครับว่า เพราะอย่างที่บอกในในในเกมอย่างเงี้ยจริงๆมันควรจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อน ถ้าจะเปลี่ยนอย่างน้อยๆเนี่ยคุณเปลี่ยนนาทีเจ็ดสิบก็ได้ หรือเปลี่ยนก่อนก็ได้อย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเป็นผมนะครับวันเนี้ย ตำแหน่งแรกสมมุตินะฮะถ้าจะเปลี่ยน อองโทนี่มาเซียลยิงไปแล้วนี่ก็เรียกความมั่นใจได้แล้ว สมมุติว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ย คาวานี่เนี่ยก็นานๆได้ลงทีผมเป็นผมนะวันนี้เข้าตาที่สุดก็อาจจะต้องเปลี่ยนเมสันกรีนวูดออก แล้วส่งซันโชลงมาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ค้ำไว้ก่อนอย่างน้อยๆให้คาวานี่เนี่ยค้ำไว้ก่อนแล้วคุณเอาซันโชลงมาก่อนก็ได้เพราะว่าซันโชเล่นทางด้านขวา ยังไงมาเซียลเล่นซ้ายอยู่แล้วเอาซันโชมาเล่นขวาแทนกรีนวูดไปก่อนเพราะอย่างที่บอกว่ากรีนวูดหลังๆเนี่ยฟอร์ม drop ลงไป แล้วโรนัลโดเนี่ยค่อยลงสักยี่สิบนาทีสุดท้ายก็ได้ถ้ามันทำประตูเพิ่มไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยโรนัลโดมันก็เป็นอาวุธหนักที่ลงมาขู่ นะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พอไม่ได้เปลี่ยนพอเปลี่ยนไปก่อนแล้วเนี่ยมันเลยทำให้โควต้ามันเหลือคนสุดท้าย ทีนี้เจสซี่ลินการ์ดหมดโอกาสเลยครับ เพราะตัวจริงก็ไม่ได้ลงตอน rotation ตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้วตั้งแต่ตัวจริงไปแล้วพอครึ่งหลังมา ก็ชิงเปลี่ยนสองผู้เล่นตำแหน่งไปก่อนมันก็เลยลินการ์ดหมดโอกาส นะครับทั้งๆที่จริงๆฟอร์มกำลังมาดีเกมนี้ผมมองว่าจริงๆลินการ์ดควรได้รับโอกาสลงสนาม มันก็เป็นข้อจุดบกพร่องอีกอย่างหนึ่งของโซชาคือการตัดสินใจอย่างที่บอกครับในบางเกมตัดสินใจการเปลี่ยนตัวผู้เล่นบทจะช้าก็โอ้โห ถ้าเป็นบ้านไฟไหม้ก็คือเหลือแต่ตอครับเกมเนี้ย ก็เหมือนกันรีบครับขนของอ่ะเหมือนเขาจะบอกว่าน้ำจะท่วมมา ขนของขึ้นที่สูงก็แล้วผลสุดท้ายมาน้ำท่วมประมาณสองเซน รีบเกินอะไรอย่างเงี้ย รีบเกินกับนิ่งนอนใจจนเกินไปเนี่ยเป็นข้อเสียของโซชาคือการตัดสินใจ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งกว่านะครับแต่แต่เราเห็นจากหลายๆเกมที่ผ่านมามันควรจะต้องเป็นบทเรียนสำหรับตัวโซชาได้แล้ว แต่เขาก็เหมือนกับเขาก็ยังเจ็บไม่จำนะถ้าพูดภาษาบ้านก็ยังเจ็บไม่จำ เสียประตูก็แบบเดิมๆคือความผิดพลาดส่วนบุคคล ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นยุคป๋าเนี่ยเฟสเนี่ย มันไม่ควรได้ลงตัวจริงหลายนานแล้วครับหลายนัดแล้วครับไม่ใช่หลายนานพูดผิดขอโทษที มันไม่ได้ลงตัวจริงนานแล้วครับมันควรจะต้องเป็นโอกาสของคนอื่นไปแล้ว นะครับ เกมนี้มันมันควรจะต้องได้สามแต้มนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังต่อ เกมนี้พอจบด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยทำให้แมนยูอ่ะมีสิบสี่คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแต่แข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับแล้วตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยคู่เชลซีจบไปแล้วชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามหนึ่ง ตอนนี้เชลซีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนล่วงหน้านะครับแต่แมนยูเนี่ยกับเอเวอร์ตันตอนนี้มีแต้มเท่ากันอยู่ที่สิบสี่คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแต่แข่งมากกว่าเขาหนึ่งนัดแต่ลิเวอร์พูลครับจะทำศึกหนักพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าแมนยูจะได้ผลดีที่สุดพรุ่งนี้แมนเชสเตอร์เอ่อแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องจบคนด้วยผลเสมออย่างน้อยๆคือสองทีมนี้จะได้แค่ เขาเรียกหนึ่งคะแนนแล้วมีนำคะแนนนำแมนยูอยู่แค่หนึ่งแต้ม แต่อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะต้องพูดถึงเพราะ แมนยูเนี่ยเสียแต้มง่ายๆเยอะมาก เสมอเซาท์แฮมป์ตันอย่างเงี้ยครับแพ้แอสตันวิลล่า มันเป็นเกมที่ไม่ควรจะต้องเสีย นะครับ มันควรจะได้คะแนนเต็ม หกเจ็ด นัดเนี่ยที่ลงแข่งกันมาเนี่ยจนถึงแมตช์ที่เสมอเอเวอร์ตันเนี่ยเจ็ดนัด แมนยูอย่างน้อยๆนะครับควรได้ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบแปดคะแนน ถามว่าผมทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ได้เจอทีมอ่าเขาเรียกวันนะ ที่จะทัดเทียมได้เลย แมตช์แรกครับเจอลีดก็ถล่มมาโอเคแนนนี้รับได้ แมตช์ที่สองครับผีออกเลยครับมาถึงเสมอเซาท์แฮมป์ตันไปเลยหนึ่งประตูต่อหนึ่ง พลาดละหนึ่งนะครับ แมตช์ที่สามอ่ะคืนฟอร์มมานิดนึงครับชนะวูฟมาโอเค แมตช์ที่สี่ครับถล่มนิวคาสเซิลโอเคพอรับได้เพราะว่าเนี่ยครับมันเป็นทีมกลางตารางหมดเลยคุณคุณต้องเก็บสามแต้มให้ได้ แมตช์ที่ห้าครับเจอเวสต์แฮมก็อันนี้โอ้โหก็ล่อแรกเกือบตายแต่ โดยรูปเกมคุณก็ต้องเก็บสามแต้มกับทีมพวกนี้ให้ได้ แมตช์ที่หกเนี่ยเจอวิลล่าเนี่ยคุณต้องเก็บสามแต้มให้ได้คุณแพ้เลยครับ แมตช์นี้เจอเอเวอร์ตันคุณก็ต้องชนะให้ได้คุณก็กลับเสมอ เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปเนี่ยครับที่จะจะไม่ใช่โปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรมเดือนหฤโหดนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นบททดสอบ OleGunnarSolskjaer แล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่าทีมอย่างเชลซีเนี่ยเจอเจอแมนซิตี้ไปแล้วทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทีมใหญ่ๆไปแล้ว ทีมอย่างสเปอร์เนี่ยเจอทีมหนักๆไปแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคิวแมนยูแล้วหลังจากที่พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเตะกันแล้วจะมีบอลทีมชาติมาคั่นหนึ่งอาทิตย์ แล้ว วันที่สิบ อ๋อขอดูโปรแกรมวันที่สิบหกตุลานะครับ แมนยูจะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power ถือว่าเป็นเกมหนักเกมที่หนึ่งนะครับ เกมหนักเกมที่สองต่อเนื่องเลยนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล ต่อเนื่องนะครับในวันที่สามสิบตุลาแมนยูออกไปเยือนสเปอร์ แล้วต้นเดือนพฤศจิกาวันที่หกพฤศจิกาแมนยูเปิดบ้านทำศึกหนักกับแมนซิตี้นะครับ สี่เกมนี้สิบสองคะแนนเนี่ย โซชา ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะครับ อย่างน้อยๆนะครับต้องมีเก้าแต้ม อนุญาตให้ ให้เสียได้แค่สามคะแนน ผมไม่รู้แล้วครับว่าจะเสียแมตช์ไหนหรืออะไรยังไงแต่ผมอนุญาตอย่างน้อยๆเนี่ยเสียได้แค่สามคะแนน ควรจะต้องเก็บได้สักสักเก้าแต้มถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะครับเพราะ ทีมอื่นๆเนี่ยเขาชิงกันเองเนี่ยเขาอาจตัดออกลูกเสมอบ้างนู่นนี่นั่นแต่เขาไม่พลาดกับทีมเล็กแต่ในเมื่อคุณพลาดกับทีมเล็กเนี่ยครับหลุดเสมอหลุดแพ้เนี่ยคุณก็ต้องมาเก็บแต้มจากทีมใหญ่ให้ได้ แต่ถือว่าเป็นงานหนักครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ พอแมนยูเนี่ยเสมอเอฟวันนี้ เดี๋ยวพอจบทีมชาติมาเนี่ยแมนยูเนี่ยต้องไปเยือนเลสเตอร์ เสร็จปุ๊บกลางสัปดาห์ต้องเจออตาลันตาก่อนใน ยู ซี แอล แล้วก็มาเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ไปเยือนสเปอร์นะครับ แล้วก็เปิดบ้านเจอแมนซิตี้เนี่ย มีแต่งานหนักล้วนๆเลยครับ โซชา อย่างที่บอกถ้า สิบสอง แต้มเนี้ย แมนยูทำได้ทั้งหมด โอเค โซชาคุณเลยทำต่อเลยฤดูกาลหน้าคุณได้แล้ว คุณได้สิทธิ์แล้ว เพราะตัวผู้เล่นที่คุณมีเนี่ยคุณสู้ได้ทุกทีมเลย ที่เหลือมันอยู่ที่กึ๋นของกุนซือเองนะครับ อยู่ที่ความสามารถของตัวผู้จัดการทีมเอง ที่เหลือเนี่ยมันมันพร้อมมาให้หมดแล้วครับ ในทั้งตัวผู้เล่น คุณจะบอกว่าคุณไม่มีกองหลังดีๆไม่ได้ เพราะตอนนี้คุณมีกองหลังอย่างราฟาเอลวารานนะครับ คุณมีกองหลังอย่างแฮร์รี่แม็กควายคุณมีกองหลังระดับกัปตันทีมชาติสวีเดนอย่างวิกเตอร์ลินเดเลิฟ ถึงจะบอกว่ารั่วบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ก็ก็ถือว่ามีของนะครับ คุณมีแบ็คขวาอารอนวันบิซาก้า คุณมีแบ็คซ้ายลุคชอนะครับ คุณมีบรูโน่ คุณมีคริสเตียโน่ โรนัลโด คุณมีเอดิสันคาวานี่ มันอนุญาตให้ทีมเป็นเป็นทีมลุ้นแชมป์ครับ ไม่ใช่เป็นทีมลุ้น ยู ซี แอล บอกได้เลยว่าถ้า สี่ แมตช์ที่ผมเอ่ยมาเนี่ย โซชาเก็บได้ไม่ถึง เก้า คะแนนเนี่ยครับ ปลายฤดูกาลเนี่ยครับ ไม่ใช่ปลายฤดูกาล สิ้นฤดูกาลน่ะผมว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมอย่างเดียวเท่านั้น ผมไม่ใช่สาย OleOut นะ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะว่าผมวิเคราะห์จากความเป็นไปได้เนี่ย ยังไงบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ปลด OleGunnarSolskjaer แน่ๆ ถ้าไม่ทีมไม่ย่ำแย่ถึงขนาดแบบ พอหลังเดือนมกราแล้วจะหลุด top four เนี่ยอาจจะโดนปลด เพราะว่ามันจะเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ถ้ามันยังเกาะอยู่แบบนี้สมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้จบลงด้วยผลเสมอแล้วแมนยูก็ยังเกาะตะข่ายไปได้เรื่อยๆ ติดหนึ่งในสี่อยู่ไปได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ยังไม่โดนปลดหรอกครับ อาจจะไปว่ากันอีกทีหลังจบฤดูกาลถ้าไม่มีถ้วยรางวัล เพราะว่าอย่างที่บอกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนเยอะนะครับ เจดอนซานโชก็ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับคริสเตียโน่ โรนัลโดอีกครับ ราฟาเอล วารานอีกแล้วครับ แล้วถ้ามันไม่ได้แชมป์นะครับ ในฤดูกาลต่อๆไปเนี่ยคุณจะไปซื้อใครใครจะอยากมานะครับ การบ้านของโซชานะครับในแมตช์ต่อๆไปนะครับ คือโรนัลโดเขาก็ออกมาบอกก่อนเกมแล้วครับ ก็มีสื่อหลายสำนักเนี่ยลงเล่นกันแล้วว่า ถ้าอยากจะให้เขามีประสิทธิภาพที่มากกว่านี้โซชาต้องเล่นเกมที่ไวกว่านี้ เพราะในช่วงแรกที่เห็นวันนี้คือมีหลายๆจังหวะที่บรูโน่เนี่ยจะส่งสัญญาณบอกเพื่อนให้เบาหน่อย อาจจะด้วยจากอาการล้าเมื่อกลางสัปดาห์มาหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยไม่อยากเล่นเกมเร็วก็เลยเอาชัวร์ไว้ก่อน หรือเป็นเป็นเทคนิคที่ผู้จัดการทีมสั่งมาก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าโจทย์ของโซชาเนี่ยหนึ่ง กำชับลูกทีมนะครับให้เล่นเร็วขึ้น สอง กำชับลูกทีมไม่ให้ ไม่ให้เลินเล่อไม่ให้ประมาท เพราะอะไร จังหวะที่เสียประตูครับมันเป็นความรับผิดชอบของเฟร็ดเต็มๆเพราะว่าเฟร็ดเนี่ยลูกนั้นน่ะมันควรจะต้องทำได้ดีกว่านั้น เช่นทำฟาวล์หรือเตะออกไปเลย นะครับ แล้วตัวเขาเนี่ย น่าจะหนากว่าเดมารายเกนะครับแต่กลายเป็นว่าแรงเบียดปะทะสู้เดมารายเกไม่ได้ ก่อนหน้านี้เคยปะทะกับทางด้าน เขาเรียกอะไรอ่ะ ของ นิวคาสเซิลอย่างอแลงแซงแม็กซิแมงอาดามาตาเล่ของวูฟเนี่ยครับ สู้เขาไม่ได้อันนี้พอพอเข้าใจได้ว่าโอเคตัวอาจจะบางกว่าไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับขนานแท้แต่เดมารายเกตัวบางกว่าครับคุณเบียดเขาไม่อยู่เลยครับ แล้วไม่ตัดสินใจทำฟาวล์ด้วยครับ ก็หลายๆคนก็มองในมุมนึงว่าเอ้ยเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองว่าเขาตัดบอลได้แต่อย่างที่บอกครับลูกนั้นอ่ะมันเสียจากลูกที่เราเกมบุกคือเตะมุมอยู่กองหลังเราลอยขึ้นไปรอทำประตูกันหมดรอลุ้นประตูพอมันโดนสวนกลับมาแล้วคุณไม่ตัดเกมอ่ะบอลมันทะลุเข้าถึงหน้าประตู แล้วก็ต้องชมแอนดรอส ทาวเซนที่ยิงยิงประตูได้คมมากครับ และแมนยูอ่ะเป็นทีมที่ ที่แปลกอยู่อย่างในฤดูกาลนี้ถ้าคนดูจนจบเกมทุกแมตช์จะรู้ว่า แมนยูเนี่ยถ้าเสมอหรือตามหลังอยู่เนี่ยหลังนาทีสักแปดสิบเนี่ย หล่น เป็นทุกเกมจริงๆครับคือหล่น เดี๋ยวจะจ่ายบอลเสียง่ายๆจะจ่ายบอลพลาดง่ายๆ ไม่มีเหตุผลครับเหมือนเกมมันจะช็อตลงไปเองเหมือนเกมนี้เหมือนกันพอเสียประตูในนาทีที่หกสิบห้า เกมช็อตลงไปดื้อๆเลยครับมีโอกาสจังหวะขึ้นไปยิงประตูบ้างแต่ก็ไม่ได้จะแจ้งเท่าที่ควรมีแบบจังหวะโรนัลโดที่ ได้ทำชิ่งและหลุดไปยิงถากเสาออกไปแบบอ่าได้รุ้นแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็เจดอนซานโชได้ยิงแต่เบานะครับแต่ที่เหลือก็แทบไม่ได้ ทำอะไรให้จอร์แดนพิกฟอร์ดแบบต้องออกแรงเซฟแบบต้องปัดแบบยากๆเลยก็ก็ไม่มีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า มันก็เลยกลายเป็นเสียโอกาสเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสมมุตินะครับว่ายังมีคาวานี่อยู่ในสนามแล้วทำเหมือนแมตช์บีอาร์ยูครับคือคาวานี่ยืนค้ำหน้าและเอาโรนัลโดออกซ้ายก็ได้ครับซานโชอยู่ขวาก็ยังก็ยังได้แต่อย่างที่บอกว่าจบเกมไปแล้วก็คือต้องจบทีนี้มันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป สิ่งที่โซชาต้องไปปรับก็คือการกระตุ้นลูกทีมนะครับการแก้เกมให้ดีกว่านี้การตัดสินใจครับเปลี่ยนตัว หาเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ครับถ้าตามหลังส่งไวไม่ว่าครับแต่ถ้าเกมมันนำอยู่มันไม่มีเหตุผลที่จำจำจำเป็นจะต้องส่งไวขนาดนี้ก็ไปเปลี่ยนการตัดสินใจ เราแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะได้แต่บ่นกันอยู่อย่างเงี้ยครับว่าเออมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นควรจะต้องเป็นอย่างนี้ ผลสุดท้ายครับฟอร์มทีมที่เราชอบหรือฟอร์มทีมที่รักจะดีหรือไม่ดีครับก็ได้แต่ภาวนาครับ นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับของพวกเราสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้ ใครอยากจะระบายอะไรใครอยากจะว่าโซชาเอาไม่เอายังไงก็จัดการเชิญได้เต็มที่แต่ขอความกรุณานิดนึงงดเว้นคำหยาบให้ผมหน่อยนึง นะครับอวัยวะส่งนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องมี นะ นะครับ แต่ขอแบบด่าได้แต่ด่าได้แต่อย่าแรงนะพูดกันง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ กดติดตามพวกเราได้นะครับที่ Facebook Friendsport นะครับ YouTube Friendsport ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรา เราก็จะมาทำคลิปดีๆ ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยทัศนะกันแบบเนี้ย นะครับ กับเพื่อนๆอีก วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ แฟนผีแล้วก็หลบหน้ากันดีๆนะครับ เพราะ <laughs> รู้ชะตานะครับ ว่าสมมติว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะในเกมวันอาทิตย์เนี่ย แฟนผีจะโดนอะไรบ้าง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากเพื่อนๆชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friendsport ด้วยนะครับ
Premium Beat dot com.